สระ สระที่อยู่สระ นี่คือบ่อปลาบ่อเลี้ยงปลา ค่ะมีบ่อ แล้วก็จะมีศาลา ศาลา นอนศาลานอนเล่นศาลา ศาลากลางน้ำศาลากลางน้ำเย็นสบาย ธรรมชาติดีมากเลย ธรรมชาติธรรมชาตินะ ดูดูดู ดูธรรมชาติอ่า ธรรมชาติบ้านนา น้ำ บ่อน้ำ บ่อน้ำแล้วก็จะมี ศาลา ศาลากลางน้ำเย็นสบาย เย็นสบาย ชีวิต ท้องทุ่ง ชีวิตท้องทุ่ง จะอยู่แบบนี้ ค่ะจะอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติโอ้ย ลมก็เย็นเย็น ลมเย็นดีทุกคนลมเย็นดี อืมลมเย็นดีมาก ต้นมะม่วง อืม